สวัสดีค่ะวันนี้มาร่วมงาน Dance นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Dance นะคะ ก็จะมี product ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะคะ จะมีเป็น shower foam มีเป็น shower เป็น shower gel แล้วก็ body lotion นะคะ จาก Dance นะคะ รับรองว่าจะเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลตัวเองในห้องน้ำแน่นอนค่ะ
อ่าเป็นพรีเซนเตอร์
อ่ามันดีต่อใจยังไง
ค่ะน่าสนใจยังไงใช่ไหมคะ
มันดีต่อใจยังไง
ดีต่อใจยังไง คือต้องบอกว่าด้วยด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยแต่ละอย่างจะมีcharacter ไม่เหมือนกัน อย่างอย่าง shower foam อย่างเงี้ยโฟมมันจะมีความแบบนุ่มฟูอาบน้ำสนุกมากๆนะคะ แล้วก็อย่าง shower gel อย่างเงี้ยก็จะมีความแบบจะมี texture ของ mineral glitter ที่จะทำให้ผิวเราดู glow ขึ้น
อ่า
แล้วก็มี body lotion ที่แบบเออมีทั้งแบบ mineral glitter เหมือนกัน ก็จะทำให้ผิวแบบดู glow สว่างใส
ชอบอันไหนที่สุด
ถ้าถามวีนะวีชอบ วีชอบ shower foam สุด เพราะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองกันได้อาบน้ำที่แบบบีบแล้วมันเป็นโฟมออกมาเลย แล้วมันนุ่มฟูแล้วมันให้ความชุ่มชื้นผิวด้วย ก็เลยรู้สึกสนุก
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะต้องยังไงบ้างเราต้องขายของยังไงบ้าง
ต้องขายของยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นวันแรกที่ที่ที่ขายก็เลยสามารถซื้อได้นะคะที่ Eve and Eve and Boy นะคะ แล้วก็ Eve and Boy ออนไลน์สามารถสั่งได้เลยค่ะ รับรองว่าจะเปิดประสบการณ์เอ่อการอาบน้ำแบบใหม่แน่นอนค่ะ เพราะอย่างตัววีเองวีชอบแบบ
อ่า
อาบน้ำร้องเพลงในห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็จะใช้เวลาได้เต็มที่ถูไปเลยค่ะ
เออ อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยไหม
อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยค่ะ ตัวหอมเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
เออโอเคค่ะอ่าถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงแบบว่าโซเอาร้องไห้เลย
โอเคไปเรื่องของเรา น้ำตาแตก
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกตอนนั้นที่เราเจอกันคือยังกลัวๆ ตอนนั้นเจอกันเรายังกลัวๆอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะวันขายอะไรเงี้ย แต่พอขายหมดภายในสองชั่วโมงเราก็รู้สึกดีใจโล่งใจแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบเออมันมันมันเป็นสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นจริง
จริงๆก่อนก่อนวันที่จะเปิดได้เปิดขายบัตรลุ้นขนาดไหนตัวเราเอง
ๆลุ้นมากค่ะขณะที่แบบขณะที่ขายเองก็ลุ้นมากๆเหมือนแบบตอนที่สิบโมงปุ๊บวีก็คลิกเข้าไปในแอปเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง ซึ่งพอมองไปปุ๊บแล้วมันเต็มอ่ะ
เออ
เราก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเต็มแบบเหมือนในหัวยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเข้ามาซื้อเยอะจริงๆอะค่ะมันก็มันก็ตกใจว่าแบบฮะอย่าบอกนะว่าแบบขายได้เร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขายหมดตั้งแต่วันแรก แล้วก็ให้พี่ทีม marketing เนี่ยเตรียมไว้เลยว่าแบบจะ marketing ต่อยังไง ให้กระตุ้นยอดขายหลังจากนี้อะไรเงี้ยเออใช่
อ๋อคือเตรียมแผนสำรองไปแล้ว
ใช่
ก็เลยแผน
ค่ะ ค่ะ
แรงมูเดินสายมูอ่ะคิดว่าเป็น
ที่ครั้งที่แล้วที่บอกจะไปมูใช่ไหมคะไม่ได้มูก่อน
ยังไม่ได้ใช้มือ
ได้ได้มูหนึ่งอย่างได้มูไปหนึ่งอย่างค่ะใช่
อ๋อ เออวินาทีที่น้ำตาแตกตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันมันตื้นตันแล้วก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกด้วย มีความมีความรู้สึกโล่งใจเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ ที่เหลือแบบในโชว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้อะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นความกลัวมันได้ผ่านไปแล้ว มันมันโล่งใจแล้วมันดีใจแล้วก็ คือมันยังมีความไม่ค่อยเชื่ออยู่ว่าแบบจริงเหรอวะจริงเหรอวะจนกว่าจนกว่าจะไปยืนอยู่บนเวทีมั้งถึงจะเชื่อว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงๆ
อืมเรียกว่าใจมาเลยไหมคะแบบเอ้ยพร้อมเกินร้อยเลยแบบมาเกินร้อย
พร้อมพร้อมมากค่ะ แล้วแบบแฟนๆวีน่ารักมากแบบวีได้รับ ดี เอ็ม ทุกๆวัน แต่แฟนๆเวียนคนกันไปคอยแบบมาให้กำลังใจว่าแบบรอดูคอนเสิร์ตนะทุกๆวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีโอกาสเพิ่มรอบไหมคะ
เพิ่มรอบไม่มีไม่น่าจะเพิ่มทันแล้วใช่
ก็คือรอบเดียว
รอบเดียวเลย
ใครที่ไม่ได้บอกอะไรเขาหน่อยชาวนกข้างล่าง
อืม เสียใจด้วยนะแก เราแรกเราแรกก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะมาเจอกันตามหลายๆคอนเสิร์ตได้
อ่าตอนนี้ความพร้อมความพร้อมที่ไหนแล้ว
ความพร้อมใช่ไหมคะก็กำลังซ้อมอย่างตั้งใจมากวันนี้อาจจะดูไม่ออกแต่ว่าจริงๆแล้วปากแตกเพราะไมค์โขกปากมานะคะซ้อมแล้วก็ ตั้งใจมากค่ะ
จิรายุว่ายังไงบ้างคะเก้า
ค่ะค่ะ ค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบมีคอยเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าเอ้ยซีนนี้จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีความ spoil ให้เขาฟังว่าเขาคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญเราไหม
ไม่ค่ะหน้าที่ของเขาคือเป็นแฟนอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ใช่
เป็นที่แฟน
เออค่ะ ล็อกล็อกไว้แล้วค่ะล็อกไว้แล้ว
เอ่อเขียนว่าที่แฟนแห่งปี
หนูไม่แน่ใจค่ะเขาเป็นคนจัดให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อจริงๆตอนนี้เพลงใดๆ list เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมค่ะใช่
อ่า spoil หน่อยมันจะมีความพิเศษยังไงเซอร์ไพรส์ไฮไลท์
spoil เหรอก็จะมีแขกรับเชิญ ก็จะมีเพลงเพราะหลายแบบ
เอ่อ
แล้วก็จะมีได้เห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดเยอะแยะมากมาย
อย่างที่ผ่านมาเคยเห็นวีเวลาเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตคนอื่นๆอาจจะมีความแซ่บความเปรี้ยวในคอนเสิร์ตตัวเองจะมีอะไรแบบนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ สามารถเห็นสิ่งที่ expect ได้แล้วก็สามารถสิ่งที่ไม่เห็นในสิ่งที่ไม่
เออ
expect ด้วย
เออ
ก็จะมีแบบจัดเต็มแน่นอนเพราะเอาจริงๆที่ผ่านมาคอนเสิร์ตเราก็ไปเจอไปเล่นตามร้านกลางคืนหรือแบบ festival อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบอ่ะดนตรีดนตรีแล้วก็ตัวเราแต่ครั้งเนี้ยเรามาด้วย production ที่มันแบบ ห่อเราไปด้วย production มีจอมีอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยที่น่าจะตระการตาตระการใจประมาณนึงเลยค่ะ
อ่ะอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนตอนนี้ต้องดูแลตัวเองไงแบบไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่อะไรอย่างงี้
ค่ะก็ ตอนแรกก็กังวลว่าจะเป็นโควิดแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โชคดีว่าเป็นไปแล้วตอนสงกรานต์ก็เลยโอเคจบไปหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนร่างกายอย่างอื่นเราก็พยายามกินดีๆพยายามนอนให้พอแล้วก็ก็ซ้อมเต็มที่แหละแต่ก็แต่ก็ต้องมีเวลาให้เผื่อนอนด้วยแล้วก็ออกกำลังกาย
อ๋อ เออ อย่างหลายคนช่วงก่อนคอนเสิร์ตใหญ่จะมีการลดงดรับงานกลางคืนอะไรใดๆแล้วของวีมีไหม
ทุกวัน อ๋อค่ะ อ๋องดรับงานมามาพักหนึ่งเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างวันนี้ก็คือเป็นวันยกเว้นเป็นกรณียกเว้นแต่ว่าวันอื่นๆก็คือไม่ไม่มีคอนเสิร์ต
อ๋อเออ อ่า ไม่ได้รับก็คือ
เรื่อง
เลยใช่
ซ้อม
เสียงอะไรที่เคยเป็นไม่กังวล
อาการ
ไม่กังวลค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่ออ่ะยี่สิบสี่เจอกัน
ยี่สิบสี่เจอกันธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะกับ You Better Love Me Concert ค่ะ
อ่า อ่ะถามถึงเรื่องข่าวคู่รักเลิกเงียบตอบไปแล้วแหละ แต่ว่าที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ออกเหตุผลที่ต้องออกมาโพสต์ด้วยตัวเองเพราะ
คือคู่รักเลิกเงียบเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลาย ๆ ครั้งที่เขาจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบมันจะมีชื่อวีกับเก้าโผล่มาตลอด
เออ
แล้ววีก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราสองคนหวานมากไงทำไมถึงคนทำไมคนถึงบอกว่าเราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคนเดาว่าเป็นวีกับเก้ายายวีก็โทรมาเช็คว่าเลิกกันหรือเปล่า
เออ เออ
แล้ววีก็บอกไปแล้วไม่ได้เลิกรักกันดี เขาก็โทรมาทุกวันเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง แบบไม่เชื่อเราจริงๆเพราะว่าข่าวมันยังไม่ตายไปไงคะข่าวมันยังอยู่อย่างเงี้ย
เออ ไม่อยู่
เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราตอบไปเลยเพื่อที่ยายอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องโทรมาเพราะว่าถ้าเกิดบอกไปยายก็ไม่เชื่อก็เลยรู้สึกว่างั้นโพสต์ไปเลยให้รู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อ๋อ เออ เออ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ยายเชื่อยัง
ยายเชื่อสรุปยายก็โทรมาอยู่ดีค่ะแต่ยายโทรมาชมบอกว่า
เออ
ดีมากที่บอกอย่างเงี้ยคนจะได้ไม่ต้องไปพูดต่อเรายังรักกันดีเนาะอย่างเงี้ยเออค่ะ
แสดงยายติดตามข่าวสาร
ใช่เขาก็เลยเขาก็สบายใจค่ะใช่ค่ะยายรักก้าวมากค่ะ
เห็นบอกว่ายาย ยายเชื่อนักข่าวมากกว่าวี
ใช่ค่ะเพราะ
เพราะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วบอกไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้เลิกก็ยังบอกว่าเลิกหรือเปล่าเลิกหรือเปล่าเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งอยู่
เออคือยายเป็นคนติดตามข่าวบันเทิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้คืนดีก็จะมีแบบได้ดูคลิป YouTube อะไรสักอย่างมาแล้วก็โทรมาบอกว่าทำไมแต่งตัวอย่างนั้น
เออ
แล้วหนูก็ถามว่า ตอนไหนคลิปไหนก็ไม่รู้ด้วยซึ่งอาจจะเป็นคลิปที่เก่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ เออ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าเขาเชียร์คู่เรากับเก้ามากๆเพราะไม่อยากให้เลิก
เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูมากๆใช่ค่ะ
ตอนนี้คือยังหวานดี
happy ดีค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ต่อไปถ้าสมมติมีอีก มีข่าวแล้ว
มีก็เลิกแบบเอาจริงหนูรู้สึกว่าตัดหนูออกไปจาก choice ก่อนได้นะ
เออ
เออเพราะหนูว่าหนูไม่น่าจะเร็วๆนี้ไม่น่าจะเลิกเร็วๆนี้แต่ว่าถ้าเลิกเดี๋ยวก็คงรู้เองแหละ
แล้วคือถ้าเลิกก็คือไม่เงียบ
ไม่รู้ว่าไม่เงียบไหมแต่ว่าน่าจะรู้เองแหละแล้วก็ต้องชินได้แล้วว่าพวกหนูไม่ลงรูปคู่กันเออใช่ใช่
เออ
ค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาสตอนนี้คือมันไม่ได้ไปไหนไงมันก็ไม่มีรูปถ่ายเพิ่มแล้วก็ไม่รู้จะลงทำไมใช่
ก็ยังหวานอยู่
ยังหวานอยู่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่วีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ